โดนครับ ตัวเล็ก หน่อยเดียวเองอ่ะ กัดอยู่เลยครับ โอ้ปลาผอมด้วย เล็กไม่ว่าผอมอีกต่างหาก ดู นี่ครับ เนี่ย มิดเลยซัดมิดเลย เดี๋ยวตัวนี้ก็จะปล่อยมันนะเดี๋ยวล่างมาก่อน มิดคอเลย หมายก็น้ำตื้นนะครับ เนี่ยครับซัดกบยางนะครับกบยางแก้คันสีเขียว เนี่ยครับ แม่นดีแท้ไอปลาผอมๆเนี่ย ผมก็จะปล่อยมันไป เดี๋ยวก่อน ตัดมิดเลย นี่ครับ ปล่อยมันไป กบยางแก้คันสีเขียวนะครับ อ้าว โอเคนะครับ เหมาะนะครับเหมาะมากเลยกับหมายน้ำตื้นๆอย่างนี้นะครับเนี่ยครับน้ำตื้นเขาเพิ่งสูบน้ำขึ้นไปนะครับก็ พวกปลาช่อนมันก็ค่อนข้างที่จะกัดง่ายนะครับก็ ผมก็เลยเลือกใช้กบยางแก้คันลองดูนะครับลองดูได้เลย โอเคครับกบยางแก้คันสีเขียวนะครับ สุดยอดครับ